หืมอุปกรณ์พร้อม <laughs> เต็มถุงไปเลย
ห่อกลับไม่ได้นะคะ
ที่นี่มีป้ายติดไว้เหรอว่าห้ามห่อกลับบ้าน
เอามานี่นะ เอามา
เอาของฉันมา
Lovely Kids Thailand
ขอบคุณค่ะ เชิญด้านในได้เลยนะคะ
ครับเชิญด้านในได้เลยครับ
ข้างในมีบุฟเฟ่ทานได้ตามสบายเลยนะคะ
เป็นไงบ้างเฟิร์นเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอกพี่เช็ค เออ พี่เช็คว่างานแต่งเราจัดโอเคไหม
โอเคเลยแหละเฟิร์นงานของเราต้องผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอน
จ้าพี่เช็ค
แหมแหมแหมแต่งตัวหล่อสวยกันเชียวนะบ่าวสาว
ลูกหมูบีม วันนี้พวกเธอก็สวยใช่ย่อยเหมือนกันนะ
พวกฉันน่ะสวยทุกวันอยู่แล้วจ้า ขอให้มีความสุขมากๆนะ ดูแลเพื่อนบีมดีๆนะพี่เช็ค
ได้เลยบีมพี่ดูแลดีอยู่แล้ว
จ้าเออแล้วนุกกับวันมาหรือยังอะ
มากันหมดแล้วนั่งกินกันอยู่ข้างใน
ไปพวกเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าแขกน่าจะมากันครบแล้ว
เพื่อนเราสวยเนาะ
บ้านหลังนี้สินะที่เขาจัดงานแต่ง เตรียมตัวได้เลยจุ๋มมาเยือนแล้ว <laughs> อืมมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย เอาอันไหนก่อนดีนะเลือกกินไม่ถูกเลยอืมหมูทอดน้ำปลาก่อนแล้วกัน อืม อืมอร่อย อุ้ยผัดคะน้าก็น่ากินอืม อืม อร่อยมากเลยเจ้าของงานนี่สุดยอดเลยเนี่ย โหยมีของหวานด้วย โหยฝอยทองแสนอร่อยไม่ได้กินตั้งนานแล้วเอาซะหน่อยอืม อืมของโปรดของฉันยังอร่อยเหมือนเดิม หืมอย่างนี้เอากลับบ้านให้หมดดีกว่า หืมอุปกรณ์พร้อม <laughs> เต็มถุงไปเลย อืม อืม มัดมัดมัด เอามันให้หมดทุกอย่างไปเลย อืม
โอ๊ยหิวจังเลยอ่ะ
พวกนั้นก็ไม่ตักมาเผื่อเราเลยเนาะ
นั่นนะสิ ญาติใครนะบีม
นั่นดิ มาห่อกลับแบบนี้ได้เหรอ
เออ ป้าคะ อาหารพวกนี้เขาเอาไว้ให้แขกในงานนะคะห่อกลับไม่ได้นะคะ
ทำไม ฉันก็ตักแบบนี้ทุกงานไม่เห็นมีใครว่าฉันเลย
อ้าวป้า พูดแบบนี้ก็สวยสิเห็นแก่ตัวกันไปหรือเปล่า
อะไรเห็นกับตัวอะไรที่นี่มีป้ายติดไว้เหรอว่าห้ามห่อกลับบ้าน
หืม
บีมใจเย็น
ถึงมันไม่มีป้ายติดไว้แต่ป้าก็ควรมีจิตสำนึกบ้าง
จิตสำนึกเหรอ
หืมมันเกินไปแล้ว เอามานี่นะเอามา
เอาของฉันมา
บีม
เอาของฉันมานี่ หยุดนะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะลูกหมูบีม
เออเฟิร์นป้าคนนี้นะสิเขาห่อของกลับบ้านเกือบจะหมดแล้วอะ
ใช่ฉันเตือนแล้วก็ไม่ฟังเธอรู้จักหรือเปล่าเนี่ย
พี่เช็คญาติพี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ญาติของเฟิร์นหรอกเหรอ
สวัสดีจ้าบ่าวสาว ดีจ้ะซอง
เออขอบคุณค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะแหมช่างเหมาะสมกันจริงๆเลย นี่ก็สวยนั่นก็หล่อ นั้นป้าไม่กลัวแล้วนะจ๊ะ
ยังจะเอาต่ออีกเหรอ
ขอบใจนะจ๊ะน้ำป้าลาแหละ
เดี๋ยว ป้าจะไปไหน ป้าคิดว่าทำแบบนี้แล้วหนูจะปล่อยป้าไปง่ายๆเหรอ
บีมเช่าเหอะ
ฮะ ก็เพราะว่าเจอคนใจอ่อนแบบนี้ไงป้าเขาถึงเคยตัว
นี่เธอเจ้าของงานเขายังไม่ว่าอะไรฉันเลยเธอมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉัน
หืมนี่ป้า
บีมพอเถอะนี่งานมงคลนะปล่อยป้าเขาไปเถอะ
เฟิร์น เธอน่าบีม
นั้นฉันไปก่อนนะไม่เสียเวลาแล้ว ออม
คุณแม่ หนูบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าทำแบบนี้ บ้านเราก็มีอยู่มีกิน ไม่ได้ขาดเหลืออะไรเลย ทำไมแม่ถึงทำแบบนี้
ก็แม่อยากช่วยลดค่าใช้จ่ายทางบ้านนี่ ทำแบบนี้มันผิดตรงไหน
ผิดสิคะคุณแม่ มันคือความเห็นแก่ตัว เอาแต่ได้ ไม่นึกถึงจิตใจคนอื่น ทำแบบนี้คุณแม่ไม่อายคนอื่นบ้างเหรอคะ
ออม
ป้าคะ ถ้าป้าไม่อายคนอื่น ป้าก็อายแทนลูกแทนหลานเถอะนะคะ
คุณแม่ คืนเขาไปเถอะค่ะ แล้วก็เลิกทำแบบนี้ได้แล้ว
ใช่ค่ะป้า
นะคะคุณแม่ ถือว่าหนูขอ
ก็ได้ลูก
ขอโทษแทนคุณแม่ด้วยนะคะ ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษ
แม่ ขอคืนเขาเร็ว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน
Lovely Kids Thailand